อุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบครึ่งศตวรรษของไทย ชาวฉือจี้ทางภาคเหนือ เดินหน้าทำอาหารสำเร็จรูป ทั้งในพิษณุโลก นครสวรรค์ และลพบุรี มากกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ชุด ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ให้อิ่มใจและอิ่มท้อง
ช่วงนี้ข้าวได้สองเดือนกว่าแล้วท่วมหมดเลย หอมมะลิซะด้วยครับ
ตอนนี้เราก็คือรณรงค์ให้ชาวบ้านที่เขาสามารถที่จะออกมาออกมาข้างนอกเนี่ยมารับข้าวได้เนี่ยเขาจะใส่ปิ่นโต ถ้าที่บ้านมีปิ่นโตก็หิ้วปิ่นโต ถ้าที่บ้านท่วมหนักแบบของเขิงข้าวจานชามปิ่นโตอะไรลอยกันไปหมดเลยก็เราก็มีกล่องให้เขาแล้วก็ทุกๆวันก็จะเอากล่องมาเปลี่ยน
ฤดูฝนปีนี้เกิดฝนตกหนักในเมืองไทย ต่อเนื่องนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นมา ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำหลายสายเพิ่มขึ้น ปัจจุบันยังมีน้ำท่วมสูงอยู่ในหลายพื้นที่
ขอบคุณมูลนิธิฉือจี้ที่แบบมาช่วยพวกเรา <laughs> มันตื้นตันมันบอกไม่ถูกนะ
อำเภอบางปะอิน พระนครศรีอยุธยา อาสาสมัครและจิตอาสาในชุมชน ต้องพายเรือและเดินลุยน้ำ เพื่อนำกล่องยาสามัญประจำบ้าน และอาหารสำเร็จรูป ไปส่งให้ถึงมือผู้ประสบภัย สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลับ คือที่ทำการศูนย์บรรเทาภัย ชาวบ้านในตำบลกว่าร้อยละแปดสิบ เป็นพี่น้องมุสลิม การเลือกวัตถุดิบจึงต้องเคารพในหลักเกณฑ์ความเชื่อทางศาสนา หลายท่านอาสามาร่วมเสียสละ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย น้ำท่วมครั้งนี้นานต่อเนื่องกว่าสองเดือน แต่ความห่วงใยของฉือจี้ก็มิได้ลดลง ชาวฉือจี้ทำอาหารมังสวิรัติทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็น ต่อเนื่องนานเจ็ดวัน เชิญชวนพี่น้องจากสี่หมู่บ้านไทยมุสลิม หนึ่งหมู่บ้านไทยพุทธ ไม่แบ่งแยกศาสนา แม้ตนเองประสบภัย แต่ยินดีเสียสละ ร่วมทำอาหารมังสวิรัติ บริจาคอาหารสำเร็จรูป ให้แก่พี่น้องในหมู่บ้าน รวม สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กล่อง
ก็ทุกปีอ่ะต้องคอยเตรียมเก็บของใส่ลังแพ็คแพ็คแพ็คไว้อย่างเงี้ย รอต้องรอระดับน้ำว่าจะขึ้นยังไงขยับหนีทีละหน่อยทีละหน่อยอย่างเงี้ย จนถึงวิกฤตนั่นแหละ ถึงเราจะหยุดย้ายอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกไหม เพราะมันไม่แน่เลยน้ำเพราะเนี่ย ทางนู้นปล่อยมามันก็ต้องมาลงทางเนี้ยผลกระทบมาอยู่ที่เนี่ยเพราะเราแม่น้ำเจ้าพระยา มันต้องโดนทุกครั้งจะมากจะน้อยทุกปี
แบบ หนูก็กะว่ามันมานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันมันลงไปแล้วพักหนึ่งลงนกกระชายังไม่เต็มข้างนอกค่ะแล้วคราวนี้ก็มาอีกเราต้องการแบบว่าเราท้อแท้แล้วเราว่าแบบ เราแบบเราจะสู้ต่อไปยังไงแล้วถ้าเกิดมีคนมาห่วงใยเราเงี้ยเราก็แบบพอจะมีกำลังสู้ต่อไปอะค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลับเล่าว่า ก่อนชาวฉือจี้เข้ามา ความรู้สึกของคนในตำบล ไม่ได้กลมเกลียวกันเช่นวันนี้ แต่จากการร่วมกันทำงานปรุงอาหารช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย ก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นในตำบล
ทั้งมุสลิมและพุทธเนี่ยรวมกันได้ โดยที่ว่าไม่มีการแบ่งแยกทุกคนช่วยเหลือกันจุนเจือกันอย่างดี
กรุงเทพมหานคร เผชิญกับวิกฤตครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ภัยพิบัติอันน่าสะพรึงจึงต้องตระหนักรู้ในสัญญาณเตือน ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นถี่กระชั้น คือสัญญาณเตือนจากโลกของเรา อาสาสมัคร ห่วงใยความเป็นอยู่ของครอบครัวบุญคุณผู้ยากไร้ จึงแบ่งกลุ่มทยอยเดินทางไปเยี่ยมเยียนครอบครัวบุญคุณ ทั้งในเขตมีนบุรี เขตประเวศ เขตดินแดง เขตดอนเมือง จังหวัดนครปฐม และบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัย ณ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ ปี เขตหลักสี่ เนื่องจากอาคารเดิม รองรับผู้ประสบภัยไปแล้วกว่า สองพันห้าร้อย คน และศูนย์พักพิงหลายที่ ล้วนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม จึงใช้สถานที่ของสนามกีฬาอาคาร สิบเก้า ปี เพื่อรองรับผู้ประสบภัยเพิ่มเติม ซึ่งสามารถรองรับได้ถึง เก้าร้อย คน ชาวฉือจี้ เดินทางมาช่วยเหลือดูแล ปลอบโยนพี่น้องผู้ประสบภัย นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมา สมาคมแพทย์อาสาฉือจี้ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว ยังได้ให้บริการตรวจรักษาโรค แก่ผู้ประสบภัย
วันนี้เป็นวันหยุดของเราวันอาทิตย์เราก็เลยยกแผนกมาเพื่อจะช่วยผ่อนคลายในภาวะนี้ค่ะ ถ้าอะไรที่เราช่วยได้เราก็อยากช่วยเราก็คิดว่าในการที่มาตรงนี้ เราอาจจะผ่อนคลายภาวะที่ว่าเขาเดือดร้อนได้บ้างในการเจ็บปวดปวดเมื่อยหรือว่ามีภาวะเครียดเราก็ยินดีที่จะทำ
ทีมบรรเทาภัยฉือจี้ จากไต้หวัน ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย เดินทางเยือนไทย ลำเลียงสิ่งของกว่า เจ็ดร้อย กิโลกรัมเข้าช่วยเหลือ แบ่งปันประสบการณ์ระหว่างกัน
啊，我很感恩呢，今天有机会透过泰国的媒体，我们可以啊向啊泰国的人民啊让他们知道，在做慈善，在啊这个国难当中啊，不只是呃布施呃物质，还有很多方法。特别啊，我们菲律宾的经验，就是上人只是让我们以工代赈这个方法啊，让他们知道这个会很有效力的。这个呃是也是给他们一个希望，一个鼓励。说之后呢，啊这个水退之后啊，我们可以啊用以工代赈啊来来让这些呃比较弱势的呃的国民哈有有机会呃恢复他们的生活，让这个国啊这个呃这个城市啊国家赶快的啊恢复他们的生机。
จากการประเมินของรัฐบาลไทย พบว่าอุทกภัยครั้งนี้ ส่งผลให้โรงงานอุตสาหกรรมนับหมื่นแห่ง ต้องปิดทำการ ไม่สามารถผลิตสินค้าได้ตามปกติ ส่งผลให้สินค้าในไทยบางอย่างขาดแคลน ท่านธรรมจารย์ชี้แนะด้วยเมตตา ขอชาวฉือจี้ อย่าแย่งซื้อหาสินค้ากับพี่น้องในพื้นที่
师兄师姐呃过来，那么最主要的一个目的是我们要跟呃越呃在我们这个呃泰国这边非常辛苦的师兄师姐，大家一起啊呃来加个油，来把这份的一个台湾所有师兄师姐或者是全球所有师兄师姐，尤其是上人的关心，能够呃透过我们大家一起的努力啊，来影响整个一个社会的阶层啊啊，让整个呃泰国能够觉得我在这样的一个危机中，我们可以做一点点的事情。
ก็คือพี่ได้ดูข่าวได้ดูจากสื่อต่างๆใช่ไหมคะก็คือเห็นผู้ประสบภัยแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสงสารแต่ว่าเราก็คือไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีแรงกายและก็แรงใจนะคะที่จะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้วันนี้พี่ก็เลยมามามาตรงนี้มาที่มูลนิธินี้ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบพระคุณมากสำหรับอาหารทุกมื้อเย็นที่นำมาให้แล้วเป็นอาหารสำหรับสุขภาพโดยไม่มีเนื้อสัตว์ก็คือทำให้ร่างกายรู้สึกเบาขึ้นรู้สึกดีขึ้น
ในขณะที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมทำให้ประชาชนเดือดร้อนเป็นส่วนใหญ่ การทำมาหากินใน ชุมชนก็มีความยากลำบาก ชาวชุมชนจึงขอกราบขอบพระคุณมูลนิธิฉือจี้แห่งประเทศไทยที่ได้นำของยังชีพมาช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมชน
ก็ดีก็มาช่วยเขาเราเพราะเราไม่ได้ประสบภัยเราก็ต้องมาช่วยคนที่ ประสบภัยด้วยเพราะอยากมาช่วยอยู่แล้ว <laughs> ทำความสะอาดถนนช่วงผิวจราจรกันก็เสร็จแล้วก็มาช่วยบ้านผู้ประสบภัยมาช่วยทำความสะอาดกัน
ประเทศเพื่อนบ้าน ฉือจี้มาเลเซีย ยื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วยไมตรี ประสานงานไปยังโรงงานผลิตน้ำดื่ม และบริษัทขนส่ง นำน้ำดื่มประมาณ สองแสนสี่หมื่นสองพัน ขวด และชุดชั้นใน ห้าหมื่น ชุด บริจาคให้แก่ทหารและตำรวจ เพื่อแบ่งเบาความเหนื่อยล้า จากการทำงานบรรเทาภัย
ผมขอขอบคุณนะครับในมูลนิธิซึ่งทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมนะครับสำนักงานชาติก็พยายามที่จะ รับของที่บริจาคเนี่ยไปแจกจ่ายถึงมือพี่น้องประชาชนทุกทุกทุกชิ้นทุกอันนะครับรวมทั้งตำรวจที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ขอขอบคุณมูลนิธิด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต้นเดือนธันวาคม หลังจากน้ำเริ่มลด อาสาสมัครว่าจ้างผู้ประสบภัย จากหมู่บ้านหันษา หมู่บ้านเศรษฐกิจ หมู่บ้านพฤกษาห้า และหมู่บ้านกลาโหม รวม หนึ่งพันสามสิบเจ็ด คน ใช้กำลังของตนเอง ร่วมฟื้นฟูบ้านเรือนและคุณภาพชีวิต
คนไทยช่วยคนไทย ตลาด ตลาด
เพราะว่าน้ำเข้ามาเนี่ยมันมามาอย่างแรงเลยมามาแรงมากๆเลยอ่ะเก็บของไม่ทันนะคะ รู้สึกซาบซึ้งน้ำใจมากเลยคนช่วยเหลือกันเนี่ย ดีใจมากๆซึ้งใจ พูดไม่ออกเลย พูดไม่ออก <laughs> ดีใจ ที่มาช่วยเหลือนะคะ
อาสาสมัครเชิญชวนชาวบ้านร่วมกันทำความสะอาดถนนหนทาง ถนนทุกสายจะเห็นกองขยะน้อยใหญ่ อาสาสมัครว่าจ้างรถบรรทุกสิบล้อ ร่วมกันขนขยะกว่า สองร้อยแปดสิบ ตันออกจากชุมชน กลางหมู่บ้านหันษา มีตลาดแห่งหนึ่งที่กลายเป็นที่ทิ้งขยะของชาวบ้าน กองขยะยาวกว่า สองร้อย เมตร ชาวฉือจี้ใช้เครื่องจักรกลหนักรถแมคโครช่วยขนย้าย ขณะเดียวกัน หน่วยงานภาครัฐในท้องถิ่น ต่างก็ให้ความร่วมมือ จัดส่งรถฉีดน้ำ และเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด มาร่วมแรงร่วมใจ ทำความสะอาดในบริเวณตลาด และบริเวณใกล้เคียง ใช้เวลาทำงาน สี่ วัน จึงสำเร็จลุล่วง
งานที่ทำอยู่ยังไม่ทันเปิดครับ ก็ยังว่างอยู่ก็เลยอยากมาช่วยทำตรงนี้ครับ ก็ ทำให้ พื้นที่มันสะอาดขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ถนนหนทางมันสกปรกอยู่ไม่มีหน่วยไหนงานไหนมาทำอะไรเงี้ย
ซาบซึ้ง ดีใจมากที่มีมูลนิธินี้มาช่วย มันก็ยังไงมันมันตื้นตันอะเออคนไทยเราช่วยกันขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ลำบากเพราะพี่มีลูกอ่อน
ฉือจี้เข้ามาก็เห็นว่าบ้านหมู่บ้านหรรษาเรียบร้อยไปเยอะมากเลย ดีใจมากๆที่ฉือจี้มาช่วยทำให้คนหรรษาเนี่ยยิ้มออก
เกิดมาอายุ ห้าสิบสอง ปี ได้ทำคุณงามความดีทำประโยชน์แก่สังคมมาเยอะ แต่ภูมิใจครั้งนี้เนี่ยภูมิใจมากที่สุด ก็คือว่าได้ช่วยเหลือบ้านทุกหลัง เท่ากับว่าบ้านทุกหลังใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นซอกเป็นซอยได้ช่วยเหลือก็ยอมรับว่า เกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วล่ะ
ก็รอยยิ้ม ของ ชาวหมู่บ้านกลาโหมนะครับ ไม่ได้เกิดมานานแล้วก็คือเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆจนมาถึงวันนี้ ชาวกลาโหม ได้มีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งวันนี้ทำถนนนะครับในหมู่บ้านเก็บกวาดได้เยอะมากนะครับได้เยอะและสะอาดมาก
คณะครูและนักเรียน โรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่ แบ่งออกเป็นสองคณะ ใช้เวลาช่วงวันหยุดยาว ออกค่าใช้จ่ายเอง เพื่อมาช่วยผู้ประสบภัยในกรุงเทพ ช่วยงานบริจาค ทำความสะอาดบ้านเรือน
มีความรู้สึกว่า ปลาบปลื้มแล้วก็ซึ้งใจใน ความดีที่ทางฉือจี้มอบให้นะฮะทุกคนก็มาช่วยกันลงทุนลงแรงลงทุกอย่างด้วยน้ำใจ
我能来这里帮忙，我觉得我很感谢他们让我所帮忙的人。然后我，然后打扫干净的时候已经干净了，然后我觉得很开心，我觉得好像做了一件很伟大的事情，我的心里很舒服。现在。
ได้มอบจิตศรัทธาเล็กๆน้อยๆตามกำลังของเราเพื่อที่จะให้มูลนิธิฉือจี้ได้ไปช่วยเหลือ ในใน สิ่งต่างๆที่ฉือจี้เห็นสมควรนะคะไม่ทราบว่าจะขอบคุณ ฉือจี้ยังไงนะคะ ถ้าไม่มีฉือจี้มา หรรษาก็คงสกปรกลบไปด้วยโรคต่างๆนะคะ
ไม่มีอะไรจะให้นะฮะนอกจากน้ำใจคือ ป้ายของความขอบคุณและเราได้เซ็นชื่อกันเอาไว้เนี่ย ตอบแทนให้เป็นน้ำใจที่เราจะให้กับทุกคน
รู้สึกรู้สึกมีกำลังใจรู้สึกดีมากค่ะทุกคนบางทีเขาก็ไม่ได้รู้จักกันใช่ไหมแล้วเขาสามัคคีกันเขาช่วยกันทำอยากให้ชุมชนสามัคคีกันแบบเนี้ย มันมันจะได้ช่วยกันได้ไงคะ
คุณแสงจันทร์ ชาวหมู่บ้านหันษา ซึ่งค้าขายเสื้อผ้า ในช่วงน้ำท่วมไม่สามารถค้าขายได้ หลังน้ำลดจึงเข้าร่วมงานว่าจ้างผู้ประสบภัยกับฉือจี้ ร่วมกันช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยทำความสะอาด เมื่อหมุนเวียนมาถึงบ้านของเธอ ทั้งชาวฉือจี้ คณะครูนักเรียน และเพื่อนบ้าน ต่างทุ่มเท ช่วยกันฟื้นฟูที่พักอาศัยและคุณภาพชีวิต
ซือเจคะ วันนี้เป็นวันที่มีโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่ซือเจและลูก มีโอกาสให้พวกเรานักเรียนจากอำเภอฝาง รวมทั้งจิตอาสาฉือจี้นะคะ ไต้หวันในประเทศไทยได้ทำความดีได้ช่วยซือเจขัดล้างบ้าน แสดงซึ่งว่าเราจะช่วยชำระล้างจิตใจ ขอบคุณมากๆที่ให้ทำความดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พวกเรามีความสุขมากเลยค่ะ
ค่ะเราสองแม่ลูกก็ขอบคุณมากที่มูลนิธิฉือจี้มาทำความสะอาดบ้านให้เรา
เปลี่ยนความซาบซึ้งใจให้เป็นการลงมือทำ คุณแสงจันทร์และพี่น้องจากหมู่บ้านหันษา ร่วมกันสืบสานวงจรแห่งรัก ช่วยเหลือเหล่าอาสาสมัคร ช่วยงานบริจาคสิ่งของบรรเทาภัย
ค่ะเขาดูเขามีความสุขค่ะเขาขอบคุณเราเราก็ดีใจค่ะคือจากที่เราเป็นคนรับใช่ไหมวันนี้เราได้เป็นผู้ให้ค่ะก็ภูมิใจค่ะและดีใจค่ะที่มีมูลนิธิฉือจี้ค่ะมาช่วยเหลือคนที่ประสบภัยอะค่ะ
ท่านธรรมจารย์กล่าวว่า จากหนึ่งก่อเกิดเป็นอนันต์ จำนวนอัปประมาณเริ่มจากหนึ่ง อาสาสมัครนำแนวคิดอันดีงามเข้าสู่พื้นที่ โดยในปีนี้เริ่มต้นจากหมู่บ้านหันษา ร่วมผลักดันการคัดแยกขยะรักษาสิ่งแวดล้อม เชิญชวนผู้คนร่วมเสียสละเป็นอาสาสมัคร แบ่งปันความรักอันยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างสังคมที่สงบสุข ให้โลกเราปราศจากภัยพิบัติทั้งปวง